โอเค ได้นะ เอายังไงดี เอาไงคะ เอาไงคะ เอาเลย เอาเลย เอาเลยเสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วโหร้านใหญ่มาก ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินข้ามสะพานไปอีกโซนหนึ่ง เลยเวลคนเยอะหรือว่าหุ่นวะ อันนี้ก็เท่นะ แล้วนี่คือแบบอีกสิบนาที รถจะออก เฟียร์ซสัญจรกลับมาอีกแล้วค่ะ ก็ในที่สุดก็ได้เดินทางสักทีใช่ไหมคะ ไปสนามบินค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บน CABB Taxi เดี๋ยวเรากำลังจะไปสนามบิน เพราะว่าเราจะบินไปญี่ปุ่น โทรศัพท์ตอนไหนไม่โทร โทรตอนเรากำลังจะอัดคลิป ข้างในรถกว้างมาก ทุกคนนั่งสบายมาก กระเป๋าเดินทางนะ ใหญ่สองใบ กลางหนึ่งใบ แล้วก็เล็กอีกสองใบ วางแล้วเนี่ยขาเราก็ยังมีแบบที่เหลือๆอยู่ นั่งสองคนกำลังดี ก็คือไปเที่ยวหรือไปเรียนต่อก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน สัมภาระเยอะไม่ไหว เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินค่ะ
ถึงสนามบินแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็เดินลงมาเอา Pocket Wi-Fi ค่ะ อยู่ประตูสองชั้นสองค่ะ ของที่สุวรรณภูมิค่ะ ชื่อจินัดดาค่ะ สิบสี่วัน
ของคุณจินัดดานะคะ
ใช่แล้ว อันนี้ที่เป็น Unlimited เนาะ
ใช่ค่ะ ของคุณลูกค้าเป็น Unlimited
นี่นะคะเราก็อยู่ตรงเคาน์เตอร์เช็คอินของ ZipAir Airline นะ ก็เผลอแป๊บเดียวเท่านั้นก็คนเยอะมาก นะ แต่ว่าก็ไม่ได้ ก็ขยับเนาะ เออ ก็ไม่ได้เหมือนแบบรถติดแงกขนาดนั้น สามพัน
และแล้วเราก็ผ่านตมเข้ามาด้านในนะคะ อย่างไรก็ดี ดิฉันก็ขอเดิน duty free เล่นก่อนค่ะ
นี่เลยค่ะทำภารกิจก่อนค่ะ ชาแนลอยู่ตรงนี้ Cartier อยู่ตรงนี้ เข้ามาก็เจอเลยแต่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะไปดู Celine แล้วก็โรงแรมเราจะเข้าไป เสื้อมีเฉพาะเท่าที่เห็นแต่ตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ยน่ารักน่ารักเนาะ นี่ยังมีตัวสั้น หิวมากไม่รู้จะกินอะไรนี่เลยว่าจะกิน Zurich Bread Cafe เฮ้ยแต่น่ากินมากเลยเนี้ย อร่อยนะทุกคน ไปทำไมไปที่สวิสก็ไม่เจอของอร่อย <laughs> แล้วมันจะของอร่อยที่นี่ <laughs> โฉมหน้าน้องสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ จากเต็มขวดแค่แบบประมาณสองชั่วโมงในสนามบินนะ ไปเท่านี้แล้วนะ แล้วอีกสิบสี่วันก็มาสองโหลหรือเปล่าถึงจะพอกำลังเดินไปขึ้นเครื่องค่ะ นี่เลยในที่สุดก็ทันเนาะไปมาก เก้าอี้โอเคมาก มันไม่ได้ใหญ่แต่มันนั่งสบาย แล้วตรงขาก็คือเหลือๆเลยค่ะดิฉันแบบยิ่งไม่ได้สูงอยู่แล้วก็สบายๆ แล้วความพีคก็คือมันมีหัวให้เสียบปลั๊กไปเลยอ่ะ อันเนี้ยคือฟินมากนี่คืออะไรคะ ตั้งออฟฟิศ work work from home
นั่งไปได้สักพัก แอร์ก็เอาชุด Amenity Kit ที่เราจองมาให้ข้างใน มีทั้งผ้าปิดตา earplug หมอน ผ้าห่มครบ
เสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ เฮ้ยสบายอยู่ แล้วก็ส่วนอันนี้ผ้าห่ม
มาค่ะ นอนค่ะ พอเครื่องลงที่นาริตะ ระหว่างรอกระเป๋าดิฉันก็เจอหมาตำรวจค่ะโอ้ยทุกคนน้องหมาบีเกิลน่ารักมาก
มาตำรวจมาตำรวจ
ありがとうございます。
อ๋อ
どうぞご乗車ください。
ถึงแล้ว
なお、ご利用になる場合は
เอายัง
乗車券のほかに。
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และโรงแรมที่เรามาพักกันในครั้งนี้ก็คือเรมอากิฮาบาระค่ะ ทุกคน location ดีมากอยู่ติด เจ อาร์ เลยก็คือใกล้ไม่ไหว นี่ค่ะแล้วหันมาก็คือจะเป็นห้างโยโดบาชินะคะ ก็ถูกใจทุกเพศทุกวัยอะไรอย่างนี้ <laughs> แต่ที่จะไปที่แรกคือชินจูกุนะคะ แล้วสาเหตุที่เราเลี้ยวเข้ายูนิโคลก่อนใครเพื่อนเลย เพราะว่าโรงแรมต่อท่อเข้ายูนิโคลตรงเลยค่ะ ลงบันไดเลื่อนมาก็เข้ายูนิโคลโดยอัตโนมัติ มันก็ต้องแวะนะพี่หนอ โอเคค่ะอาจัดไปราคาดีมาก ดูสิ คือเปลี่ยนจากแบบห้าร้อยเก้าสิบบาทเป็นห้าร้อยเก้าสิบเยนนึกออกปะซึ่งพอเราหารออกมาแล้วแบบราคาดีมาก ของปังไม่ไหวเหตุเกิดคือจะซื้อผ้าพันคอชิ้นเดียว ซื้อธรรมดาไม่ได้นะ ต้อง ห้าพันห้าร้อย มันถึงจะได้ tax free นะคะ ก็หยิบเพิ่มไปเลยสิคะเราจะมาใช่ไหมชีวิตเราเสียภาษีมาพอแล้วนะคะ อุ้ยสวย นี่เลย เออ เดี๋ยวเราเอาเนี้ยแหละ จบ มาญี่ปุ่นนะคะ ไม่ถึงสามนาทีค่ะ เดินไม่ถึงสิบเก้าจากโรงแรม <laughs> สามเก้าลงบันไดเลื่อนเสียตังค์เลย พี่นัทอีกท่านหนึ่งก็แยกกันหลงงงเสียตัวเรียบร้อยแล้วค่ะไม่รู้หายไปไหน คือแบบได้ข่าวบอกว่าหิว
เออใช่แต่ตอนนี้เดินหายไปแล้วเรียบร้อย
ได้ข่าวบอกว่าหิว
เหลืออยู่แค่นี้
ใช่ เหลือกันอยู่สองหน่อนี่คือยังไงแล้วคือบอกว่าหิวด้วย แล้วก็จะมีอะไรก็จะรีบเดินรีบไปเอามาแล้วมาแล้วมา
ไปกินข้าวกันก่อนค่ะ และร้านแรกที่เราแวะนะคะ จะเป็นร้านประจำที่อยู่ใกล้โรงแรมมากค่ะ ชื่อร้านอีโซมารุ เมนูโปรดของเราก็คือ
มันปูนะคานิมิโซะซอส อุ้ยอันนี้ อันนี้อร่อยทูน่า with green onion
กินได้
นี่นะอืม มาแล้วค่ะ อาหารทยอยกัน landing นะคะ อันนี้ก็คือข้าวหน้าแซลมอนอิคุระด้งนะ ส่วนอันนี้เป็นเป็นซาชิมิสลัดค่ะ นี่ค่ะ เนงิโทโร่เนงิโทโร่โอ้คือจีหน้าร้อนลดไม่ไหว แล้วก็ไฮไลท์ของเราในครั้งนี้ก็คือคานิมิโซะของโปรดสูตรมาที่ไรก็ต้องกิน ดูดิโอ้ฟินมาก โอ้ยหิวอืมราดทุ่มๆไปเลยนะ อันนี้ข้าวด้งนะคะ อืม
และตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าห้าง อาร์เทรวันนะคะ ตรงสถานี เจ อาร์ อากิฮาบาระนะคะ และนี่ค่ะ ร้านขนมวัวในตำนาน ซึ่งปกติเนี่ยเราจะกินไอตัวที่มันเป็นแผ่นคุกกี้ชีสนะคะ แต่ครั้งนี้เรามากินเป็นชูครีมค่ะ
สองร้อยเจ็ดสิบ
ไปแล้ว ไปที่สอง
ซื้อขนมชิ้นเดียวให้ทั้งทิชชู่แห้งทิชชู่เปียก จะกินแล้วนะคะเดี๋ยวลองอืม
ไปโปรแกรม
นมแบบ นมมากชีสมาก แล้วลูกมันไม่ใหญ่มาก ทุกคนไม่หวานเลย หวานน้อยมาก อืมไส้ชีส อร่อย แล้วค่ะ ไปค่ะ เราไปตรงนู้นเลย
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ชินจูกุแล้วนะคะ ตาม plan พรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปช็อปกันที่ Gotemba Outlet ค่ะ ดังนั้นวันนี้เราก็เลยมาเดินช้อปปิ้งของที่จำเป็นกันก่อน
ดูร้านมะพร้าวก่อน ถึงแล้วค่ะ นิวมัง ถ่ายเป็นสินค้าเฮ้ยมันก็เดินโอเคนะ
น่ารักดีนะ น่ารักดีนะ
โอเคนะแล้วก็เบาด้วยโอเคเสร็จแล้วค่ะ ผลประกอบการอยากให้ได้แวะค่ะ นี่มาถึงยังไม่ถึงหกชั่วโมงนะ ลองแล้วมันก็ต้องเอานะพี่ ไม่ใช่กลับไปแล้วแบบเฮ้ยต้องกลับมาใหม่ก็แบบเสียเวลาไปลุยค่ะตอนนี้อยู่ที่ห้างแฟลตค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปร้านโอสใหม่ชั้นหกหรือเราขึ้นลิฟต์ไปเลยดีไหมเฮ้ยเซลห้าหมื่นก็คือห้าพัน off เจ็ดหมื่นก็เจ็ดพัน off มาเร็วมาเร็ว
ไซส์ยี่สิบสามเซน เขาบอกว่ารุ่นนี้มันต้องลดไซส์ลงไซส์หนึ่ง
เห็นไหมไอซ์กูว่าได้
ไอได้เนาะ
ใช่
ได้เวลากลับโรงแรมค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องขึ้นบัสไป Gotemba Outlet แต่เช้าเลย
ขณะนี้เป็นเวลา แปดโมงสิบห้า นะคะ ดูไม่ใช่แค่ว่าดูได้จากพระอาทิตย์อย่างเดียว ดูได้จากหนังตา ก็คือจะดูบวมๆนิดนึงอะไรอย่างงี้นะคะ เรากำลังจะไป Gotemba Outlet กันค่ะ ได้ข่าวว่าหลังจากที่เขาเพิ่งเปิดประเทศมาเนี่ย ก็คือแบบว่าร้านใหม่ๆเพียบเลย แบรนด์ใหม่ๆเยอะ เปิดโซนใหม่ มีเป็น hill เป็นอะไรที่แบบเป็นหลายๆชั้น เพราะฉะนั้นก็เราความพยายามของเราก็คือเช้าสุดได้แค่นี้ รอบเท่าไหร่นะ แปดโมง แปดโมงครึ่งนะคะ วิธีการไปเราก็คือนั่งรถไฟมาลงที่สถานีโตเกียว แล้วก็มาต่อรถบัสนะคะ ต่อท่อตรงเข้า Gotemba เข้า Outlet ไปเลย ระหว่างนั้นก็จะมีวิวฟูจิแบบว่าเก๋ๆกรุบๆนะคะ เพื่อให้ชมระหว่างทาง แต่หลังจากที่เราพอไปถึง Gotemba แล้วก็ตัวใครตัวมันเนาะ <laughs> ก็ฟูจิดูไว้ก่อน <laughs> ช็อปก่อนอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปเจอกันที่ Outlet เลยค่ะ โอเค
ありがとうございます。ありがとうございます。Thank you.
ถึงแล้ว หลับมาก ได้ได้ต่อทอเต็มตื่นหลับเต็มตื่นมาก เขาขับนุ่มมาก นุ่มไหม ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Gotemba Premium Outlet ค่ะทุกคนดีใจมาก ดิฉันยอมตื่นเช้าเพื่อสิ่งนี้เลยทุกคน เพราะว่าขณะนี้นะคะเป็นเวลาอยู่ที่ สิบโมงครึ่งใช้เวลาเดินทางประมาณแบบเกือบสองชั่วโมงก็สบายมากขับชิลมากขับนุ่มมาก แล้วก็เป็น outlet ที่ใหญ่มากและอยู่ไม่ไกลโตเกียวเลย วิวก็ดีสถานที่ก็กว้างขวางและที่สำคัญตอนนี้นะคะ ร้านใหม่เยอะมาก ดิฉันแบบว่านั่งดู list ร้านแล้วก็คือมีความตาแตกไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมีอะไรปังๆบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ จริงๆน่าจะเป็นไลฟ์เนอะถ้าเป็นไลฟ์นี่โอ้โหเดินแบบซามูไรไวไฟต้องเข้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าไลฟ์แบบถึงประมาณกี่ทุ่มดี โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ วันนี้ที่เรามาก็คือเป็นวันอังคารด้วยนะ คือเลือกแล้วไงเลือกแล้วว่าเป็นวันธรรมดา ก็คิดว่าคนจะน้อยจ้ะ โอ้โห ใดๆที่เรารู้สึกว่าโตเกียวคนไม่เยอะนักท่องเที่ยวน้อยอะไรเงี้ย ก็คือมารวมตัวกันอยู่ที่นี่เอง มีทั้งคนญี่ปุ่นเองนะ คน local ก็มากัน แล้วก็ แน่นอนมีนักท่องเที่ยวอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ก็เหนือสิ่งอื่นใดเราขอไปเข้าห้องน้ำจัดการปลาตัวเองให้เสร็จก่อน จะได้ลุยกันแบบยาวๆค่ะ และธรรมเนียมของเรานะคะ ทุกครั้งเราก็จะแวะมากินที่โฟชองก่อนทุกคน เพราะว่าเจอเป็นร้านแรกทำเลดีหัวหาดขนาดนี้ก็คือเข้าไปก่อนแล้วกินอะไรให้เสร็จให้จบแล้วก็เดินเลยค่ะไป Here, here, Roquefort Camembert cheese.
ได้แล้วนะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากก็คือ drink สามแซนด์วิชสี่ทุกคนไม่ต้องงงค่ะ เมื่อกี้พนักงานก็งง พนักงานก็จะงงว่าเห็นมาสามคนทำไมมีแซนด์วิชสี่อันทำไมมีแก้วสามอัน แล้วทำไมเมื่อกี้จะสั่งน้ำสองขวด นางก็จะแบบ oh how many person are you how many people are you อะไรอย่างเงี้ยมีความงงนิดนึงนะคะ แต่ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากเพราะอะไร เพราะทุกอย่างมันสำเร็จรูปไว้อยู่แล้ว ระบบการจัดการดีเนอะเพราะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าแบบทุกคนมาตรงเนี้ยคือรายละเอียดคืออยากช็อปแล้วอะไรเงี้ยเนอะใช่ปะอันนี้คือตอบโจทย์ก็คือต้องให้ไม่ผิดหวังทุกครั้ง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ออกจากโฟชองนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ หันขวาทุกคนเห็นอะไรนี่ไหม Roger Vivier This is Roger Vivier ค่ะ ทุกคนเอายังไงดีเอาไงคะเอาไงคะเอาเลยเอาเลยเอาเลย วันนี้นะคะเราจะมีแฮชแท็กว่าเอาเลยเอาเลยเอาเลยไปมาเลยมาเลยมาเลยทุกคนดีใจมากอะเฮ้ยแบบ Roger Outlet เว้ยแล้วแบบมาเปิดใน Gotemba ก็คือแบบเปรี้ยวหวานลงตัวเป๊ะอะมาค่ะมาเรียบร้อยแล้วก้าวแรกที่มาถึงหลังจากกินข้าวนะคะฉันก็โดนไปเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนฟินมาก ตรงใหญ่เวอร์ก็ตามธรรมเนียมนะคะ ยังไงก็คือต้องโดนอะไรอย่างนี้ แล้วก็ของก็ค่อนข้างมีหลายรุ่นที่เป็นรุ่นแบบว่ารุ่น hot hot อะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะเหมือนกัน แต่ว่าแน่นอนเนื่องจากมันเป็น outlet เนาะคือสีมันก็จะมีให้เลือกไม่เยอะหรือบางทีมันอาจจะเป็นสี seasonal มากๆไซส์ก็อาจจะจำกัดมากๆ หรือบางคู่ที่จะเอาเหมือนอย่างที่ได้มาอันนี้ต้องยอมรับนะ ได้คู่ที่ไม่ตรงไซส์เพราะว่าคู่ที่ตรงไซส์มันมีมันมีตำหนิ ด้วยความพอมันเป็น outlet อะราคาถูกลงกว่าหน้าช็อปเยอะมากดังนั้นเราก็ต้องยอมรับในข้อนี้ เพราะฉะนั้นก็โอเคค่ะ ก็ฟินอยู่ดีไปละบ๊ายบาย
ไปไหนต่อ
ไปไหนต่อ ทุกคนอยากดูMoncler แต่ว่าแบบเห็นคิวแล้วก็แบบมาได้เลยคิวแบบดิสนีย์แลนด์มากอะ
เขาบอกว่าครึ่งชั่วโมง
ไม่ได้เลยคือปกติMoncler ปกติคนจะแน่นร้านแต่ไม่ถึงขั้นต่อคิว แต่นี้คือต่อคิว สู้ไม่สู้อะเอาไงอะสู้แต่ยังไม่ใช่เวลาสู้
สู้เออสู้แต่ว่ายังไม่ใช่ตอน
โอเค โอเค ได้นะ ชอบดิฉันชอบค่ะทริปนี้นะคะ มีแฮชแท็กว่าเอาเลยเอาเลยเอาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสัญญากันไว้แล้วว่าจะไม่มีใครห้ามใคร ดังนั้นนะคะ ถามสู้ไม่สู้ก็คือสู้แต่ยังไม่ใช่เวลาสู้ <laughs> โอเคถ้างั้นเราไปเดินกันต่อค่ะ ไม่แน่ใจเป็นอะไรเหมือนกันเดี๋ยวไปดู ไม่ที่บอกว่าไม่แน่ใจเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าผังร้านมันเปลี่ยนใหม่หมดเลย ดังนั้นนะคะ ก็ให้โชคชะตาพาไป อันนี้นะคะ Kate Spade นะคะ Kate Spade ก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้เลยอยู่ติดกับ Gap นะคะ แล้วก็โค้ชนะโค้ชร้านใหญ่มาก เป็นพื้นที่แบบหลายคูหาเวอร์พิกัดนะคะจะอยู่หน้าโรเจอร์ตรงนี้เลยค่ะพอพออยู่หน้าร้าน Roger Vivier นะ แล้วเขาก็หันมาตรงกันข้ามก็คือจะเป็น Kate Spade กับโค้ชค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินข้ามสะพานไปไปอีกโซนหนึ่ง ก็เดี๋ยวจะเจอร้านไนกี้ยันแม่ นี่ค่ะ ข้ามสะพานมาก็อยู่อีกโซนแหละ นี่นะคะ ตรงนี้เราก็อยู่ตรงหน้า Ralph Lauren นะคะ แล้วหันขวามาทุกคนเห็นอะไรไหม Tory Burch เดี๋ยวเราจะต้องแวะนะคะ โอ้พระเจ้าอย่าบอกนะคะว่านี่คือคิวของ Tory Burch Tory Burch ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นป้ายป่ะ มีหน้าละคนต่อยาวมาก ทุกคนคือสู้ชีวิตมาก บอกเลยทุกคนสู้ชีวิต แล้วเราเห็นว่าถัดจาก Tory Burch นะทุกคนมันคือตึกใหม่เว้ยเพิ่งมาใหม่ เนี่ย อันนี้คือตึกใหม่ที่เขาเรียกว่า Hillside ใช่ปะ
ค่ะ
มีหลาย ๆ ชั้นเลยจ้า Cosmetics Company Store ค่ะ สาขา Gotemba Outlet ค่ะ นะปกติเลยนะ สยามพรีเมียมกับ Central Village ใช่ไหมเฮ้ยทุกคนแต่ข้างในมันก็แบบของดูจุกอยู่นะ เห็นป้ายแม็กแบบใหญ่มาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน มาเร็วมาเร็ว เนี่ย Neroli Portofino แล้วก็ Bitter Peach แล้วก็ Lost Cherry เหลือหกพันแล้วก็มี Soleil Nash แล้วก็มี Tobacco Vanille เฮ้ยปังมากขอลองกลิ่นก่อนเลย ลอง Lost Cherry ด้วยเฮ้ย vanilla Tobacco ดีว่ะ พี่ออยน้ำหอมทอมสอดเหลือห้าพัน น้ำหอมทอมสอดเหลือห้าพัน โอ้ กรีดมาก เฮ้ย Tobacco Vanille คือดีมาก แต่เอาจริงๆคือของที่ไทยเยอะกว่านะ ทุกคนนี่คือแบบนี้คือต่อแถวขึ้นเครื่องเล่นหรือเปล่า คนเยอะมาก แต่ว่าทุกอย่างมันก็คือเคลื่อนไปนะ คือแบบจำนวนคนเยอะแต่ไม่มีอะไรติดขัด เฮ้ยมันเหมือนสวนสนุกจริงข้างบนมันมีเหมือนสวนสนุก มันมีม้าหมุน เฮ้ยดูดิมีฟูจิด้วยฟูจิโดนแม็กบางโชคดีมากเลยค่ะมาไม่โดนเนาะ มีเอาไว Outlet ด้วยนะจ๊ะ แต่อยู่ตรงไหนไม่รู้เหมือนกันนะเห็นใน map นี่ไง map map อยู่นี่
เอาแมพหยิบ
เอาบ้าเอาบ้าเอาบ้าแม่ขออันเนอะ
อ่านหาสิ
นี่นี่ดูดู shop list Off-White ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ นี่อยู่นี่ค่ะ อยู่ Hillside สี่หนึ่งแปดหกค่ะ เลขที่ออกค่ะสี่หนึ่งแปดหกค่ะ เอามามาทัวร์ทัวร์มีอยู่สามคน
จริงๆไม่หาห้องน้ำแล้วเหรอ
เออลืมอ่ะเหมือนเป็นคนสองบุคลิกเลิ่กลั่กไปหมดแล้วสมาธิสั้นไม่ไหว คือจะหาห้องห้องน้ำสักพักหนึ่งร้านนั้นร้านนี้เอาสักพักม้าหมุนสักพัก Hillside ตอนนี้คือแบบว่า กระเพาะปัสสาวะกำลังควบแน่นเป็นเจลแล้วตอนนี้ ลูกเขย่าไปลูกเขย่าไปเลยนะคะครึ่งวันเดี๋ยวแม่หนูช็อปก่อน แต่น่าจะพี่ออนเราไปเล่นกัน แล้วพอมันค้างอยู่ข้างบนเนี่ยพี่นัทถ่ายแบบเอารูปแบบเก๋ๆแล้วรูปสวยๆ คนจะนึกว่าแบบสูงวิวยอดเขามึงเทียมยอดฟูจี มาดูตรงพื้นแบบว่า <laughs> ชั้นครึ่ง ชั้นครึ่ง ตอนนี้นะคะเรามีปณิธานว่าเราจะปล่อยใจฝันแล้วค่ะ เรามึนกับการดู map ไม่ไหว เพราะว่าคนเยอะ ใช่เราเดินเลยปล่อยใจฝันอยากแวะไหนแวะจบไป ร้าน Briefing ค่ะ Briefing ไปค่ะ โดนกันไปคนละหนึ่งหนึ่งค่ะ เมื่อกี้นะคะ จากร้าน Briefing มาก็จะเป็นแชมเปี้ยนแล้วก็ Converse นะคะ แล้วก็มาตรงนี้คือ Beam Beam อยู่ตรงนี้ และไกลสุดนู่นก็คือ Egg Something ค่ะนี่ขึ้นมาชั้นสี่ในฝั่ง Hillside นะทุกคน เฮ้ย คือแบบเหมือน outlet แล้ว outlet อีก outlet แล้ว outlet อีก คือซ้ำซ้ำซ้ำวนไปอะไรอย่างงี้ Next station นะคะ Under Armour ค่ะ ทุกคนคนเยอะมากละข้างในอาจจะถ่ายได้ไม่เยอะเนาะไปะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีแบบแจ็คเก็ตโหก็ลดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยพวกเสื้อหนาว Under Armour ว่าไปก็อยากดูพวกชุดออกกำลังกายเหมือนกันนะถามว่าออกกำลังกายหรือไม่ <laughs> คำตอบก็คือ รองเท้าราคาดีมาก นี่แหละเขาบอกนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ twenty percent off from mark price buy three or more items get thirty percent off นั่นหมายความว่า ราคานี้แปลเป็นไทยเนี่ยลองดูสิกดสิ เนี่ย คู่นี้ก็คือ หกพัน ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้ว on top อีก สามสิบ ก็ เหลือพันหนึ่ง ไปต่อไม่สะดุดค่ะ แล้วเราก็ขึ้นไปเรื่อยๆ ปลดล็อกไปทีละขั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไป Off-White กัน แต่ยังไม่ได้เก็บข้างล่างเลยนะ พวก Moncler พวก Gucci Prada แต่เดี๋ยวเรา เราเดินตามทางมาก่อนไหลมาตรงนี้ไง Sergio Rossi Phillip Lim นี่ค่ะ Numero Ventuno Thom Browne เฮ้ย เอ็ม เอส จี เอ็ม นี่นี่นี่เอาไว้อยู่นี้เลยค่ะ ต่อท่อทางทะลุเข้ามาเลย มันเลี้ยวไปไหน เฮ้ยของแน่นมาก ร้านนี้ดีมากทุกคนเอาจริงๆเราไม่ได้รู้จักร้านนี้เป็นการส่วนตัวเลยนะ เดินผ่านแล้วรู้สึกแบบเลี้ยวเข้ามานะคะ เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นแบบ Superior Closet Depot Innet กับ F Day หรอเนี่ย ข้างในขายแบบพวกเสื้อผ้าแฟชั่นของผู้หญิงและ material ดีราคาดีแล้วตอนนี้ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ค่ะ สาเหตุที่เราเข้ามาร้านนี้ก็เพราะว่าวันนี้ลืมเอาหมวกมาแล้วรู้สึกเริ่มหนาวหัวแล้ว เราก็เลยแบบว่าไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องหาซื้อหมวกก็เลยแบบเอ้ยเดินผ่านร้านนี้พอดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบเข้ามาแล้วคือแบบใบเนี้ยหยิบมาด้วยความรีบมากเพราะเมื่อกี้คือแบบอยากเข้าห้องน้ำไม่ไหวอะไรเงี้ยก็เลยแบบพี่อ้อยฝากจ่ายตังค์หน่อยเดี๋ยวก็วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาแล้วแบบเอามาลองใส่ทุกคนก็คือแบบ Material ดี นุ่มมาก อุ่นมาก แล้วราคาดีมาก อันนี้เท่าไหร่พี่อ้อย หลักร้อย
สี่ร้อยกว่าบาท
สี่ร้อยกว่าบาท ทุกคน ราคาดีมาก น่ารักมาก
อะไรเหรอ
เสื้อผ้ามันเจ้าหกหมื่นเก้า เหลือหมื่นแปด เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่ Google Map ไม่ช่วยอะไรแล้ว <laughs> กางแผนที่แบบวิชาลูกเสือเนตรนารี <laughs> เพื่อที่จะไปหาร้านช็อปต่อไป ลงค่ะ บันไดอยู่นี่ค่ะ ลงบันได ลงบันได นี่ค่ะ ผลประกอบการของเรา ผลประกอบการของเรา และที่อยู่ในกระเป๋าเรา เพราะว่า วิ ฟูจิซัง ก่อนถ่ายรูปไหม มาแล้วลูกจ๋าเรามาในโซนที่เราคุ้นเคยนะคะ ก็คือ West Zone ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดู Loewe Celine Gucci มี Bottega ใช่ มี Bottega แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวไปดูเลย มี Prada ด้วยปะ Loewe คนเยอะหรือว่าหุ่นวะ ดูดิซูมเข้าไป คนเยอะหรือหุ่นวะกูตาหรือตากูลายหรืออะไรอะคืออะไรอะ มันหุ่นหรือคนน่ะ ไปเราต้องสู้ชีวิตค่ะ นี่ค่ะ Loewe นะคะนี่ก็คือต่อคิวทุกคนคืองงมากเดินมาแล้วอยู่ดีฉันก็หยุดกึกเว้ยก็คือห่างแถว ก็คือไม่ต้องอะไรเยอะเลยคือห่างแถวเอานี้เท่าที่เราสังเกตนะหลายร้านโดยเฉพาะร้านที่เป็น luxury แบบเนี้ยที่เป็น high end แบบเนี้ย เขาจะให้เราต่อคิวเพราะเขาจะแบบจำกัดจำนวนคนเข้าชมเอ้ยเข้าช็อปนั่นแหละเออ social distancing เนาะก็จะแบบไม่ให้แบบกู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 กันเข้าไปพนักงานเขาก็จะแบบอาจจะดูแลไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหแล้วถ้าเป็นกุชชี่จะกี่คนวะ กุชชี่อยู่ฝั่งนู้นค่ะ บาเลนเซียกา
ไหนอะ
โอเค นี่มันน่ารักนะ
อุ้ยน้องคนนี้น่ารัก
โอ้นี่น่ารักอ่ะ เรียบร้อยค่ะโดนไปค่ะ และแล้วอาหารคู่กับ Gotemba Outlet นะคะ <laughs> ก็คือฮอทดอกค่ะ ทุกครั้งมาก็ต้องฮอทดอกแต่ว่าเปลี่ยนยี่ห้อวันนี้เป็นของ Tully's Coffee นะคะ นี่เลย เฮ้ยอะไรเขียวๆว่ะ
อะโวคาโด
อะโวคาโดเหรอ
อร่อยมาก
บอกแล้วว่าให้ซื้อหกอัน อืมอืม อืม
อร่อยไหม
ไส้กรอกอาราบิกี้
ไม่กินเลยเหรอ
แล้วขนมปังกรอบนอกนุ่มในดีบอกให้ซื้อหกอัน
อ่ะงั้นกลับไปซื้อต่อ
อื ขนมปังกรอบนอกนุ่มใน บอกแล้วให้ซื้อหกอันคนละสอง ให้ดู ทุกคนอร่อยแท้ๆไหมยังไม่ทาอะไร อยู่เยื้องๆกับโฟชองโรเจอร์อยู่ติดกับมองแคลร์ค่ะ และแล้วเราก็มาพบตัวเองนะคะ ต่อคิวหน้าร้านมองแคลร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้หนาวมาก ถุงมือว่าหนานะ ก็เอาไม่อยู่ ถุงเท้าตอนนี้สามชั้นแล้วทุกคน แต่พอดีวันนี้เราใส่ sneaker มานะเนาะ เป็นผ้าใบเวอร์ๆมันก็เลยแบบนั้นนะคะ คือไม่คิดเลยว่าแบบคือแบบแค่อยากจะเข้าช็อปมองแคลร์ต้องสู้ชีวิตขนาดนี้ เพราะฉะนั้นนะเข้าไปเราก็ต้องทำไมพี่ออย เอาเลยเอาเลย ต้องเอาเลยเอาเลย ต้องจัดค่ะต้องเอาได้เข้าแล้ว นี่น่ารักอ่ะ มีลดสามสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ น่ารักเนาะ สามหมื่นหนึ่ง เฮ้ยเสื้อราคาดีอะออย
ในที่สุดดิฉันก็ได้เข้ามาอยู่ใน Tory Burch ค่ะ
คุณราคาดีมาก ราคาดีกับพวกตุ้มหูตามไอ้นี่อีกอะ เนี่ยกำไรพี่ออยบอก ตุ้มหูนี้ดีเดี๋ยวเอา
อ่า
Do you have a อาการชิ
อันอยู่มั้ง
อ่าฮะ
โอเค
โอเคค่ะ อุ้ยพี่ออยนี่ก็สวย
น่ารักเนาะ
อุ้ยแถม card holder อันนี้รุ่นเดียวกันทรงสี่เหลี่ยม อันนี้อันนี้ก็เท่นะ โดนแล้วค่ะ โดนแล้วค่ะ โดนแล้วลูกจ๋า เสร็จแล้วทุกคนนี่คือแบบว่า Tory Burch คือแบบ ต้นใจตั้งนานมาก แล้วนี่คือแบบอีกสิบนาที รถจะออก นี่ วิ่งขาขวิดมาก จริงๆแล้วไม่ หอบ คือจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เราไม่มีมือจะมาถ่ายหรอก แต่รู้สึกแบบไหนๆก็ไหนๆแล้วว่าขอเก็บบรรยากาศไว้หน่อย เพราะเพื่อนๆมาคงเป็นแบบนี้ ใช่ คือทุกคน เนี่ยแล้วประเด็นน่ะ คือแบบร้าน Tory Burch มันอยู่ฝั่งนู้น ต้องข้ามสะพานกลับมา ในฝั่งโฟชองเหมือนเดิม เพื่อที่จะขึ้นรถบัสกลับโตเกียวนะคะ รถออกกี่โมงนะ สองทุ่ม นี่คือเหลืออีกไม่ถึงสิบนาทีแล้วไป
กลับมาถึงโตเกียวเรียบร้อย
อืม
ขอปิดคลิปวันนี้ด้วยหนังไก่ทอดหวานมันกรุบกรอบกับนาเบะร้อนๆนะคะ
อืม อร่อยเพลินเกินห้ามใจค่ะรสค่ะ
คลิปหน้าเราจะไปไหนกันต่อโปรดติดตามนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
อร่อยมาก อร่อย